UCEP เนี่ยมันคือผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตนะครับซึ่งก็มาจากตั้งแต่โรคบางโรคที่วิกฤตนะครับหรือมาจากอุบัติเหตุถ้าเป็นผู้ป่วยที่เป็นฉุกเฉินวิกฤต ที่เข้าสู่เกณฑ์ของ UCEP ก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นเจตนารมณ์ก็เพื่อจะทำให้ ไม่เกิดอันตราย หรือทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิต
อาการเจ็บป่วยฉุกเฉินหากเกิดขึ้นกับเราหรือคนใกล้ตัว สิ่งที่ต้องทำอย่างเร่งด่วน คือการพาผู้ป่วยไปให้ถึงมือหมอให้เร็วที่สุด ไม่ว่าที่ไหน เมื่อไหร่ เราสามารถใช้สิทธิ์ UCEP สิทธิรักษาพยาบาลฟรีได้ทุกโรงพยาบาลทั่วประเทศไทย ซึ่งหากคนไทยทุกคนเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤต สามารถเข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด ทั้งโรงพยาบาลรัฐและเอกชนได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นโรงพยาบาลตามสิทธิ์โดยค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแรก ผู้ป่วยไม่ต้องสำรองจ่ายแต่อย่างใด รัฐจะเป็นผู้ออกให้
UCEP เนี่ยมันชื่อมันก็คือ Universal Coverage for Emergency Patient ใช่ไหมครับสำหรับผู้ป่วย หลักการของ UCEP ก็คือเมื่อเป็นผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤต เป็นเรื่องจำเป็นที่ ผู้ป่วยเนี่ยจะต้องได้รับการดูแลรักษาทันที เมื่อมีภาวะฉุกเฉินวิกฤตที่อาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิต ถ้าเรายังไปยึดรูปแบบเดิมๆอะ เราก็จะต้องวิ่งไปหาโรงพยาบาลของเรา บางทีเราไปอยู่อีกอีกพื้นที่หนึ่ง ตัวนี้ก็เลยเกิดแนวคิดว่าเมื่อฉุกเฉินวิกฤตการดูแลผู้ป่วยนี่ไม่ควรจะไปจำกัดว่าจะต้องไปตามสิทธิ์ อยู่ที่ไหนใกล้ที่นั่นไปก่อน เพื่อจะได้ดูแล ป้องกันไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่ ทำให้ถึงเสียชีวิต เป็นพิการติดตัวอะไรต่างๆ คนไทยทุกคนมีสิทธิ์ทุกที่จะไปรักษาที่ไหนก็ได้โดยเฉพาะทั้งรัฐทั้งเอกชนก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย สปสชเป็น เป็นแค่ clearing house รับไป clearing แล้วก็ไป เรียกเก็บจากกองทุนต่างๆ ที่เป็นต้นสังกัดของตัวเองอีกทีหนึ่งเขาใช้สัญลักษณ์เป็นสีแดงนะครับนะครับ สีเหลืองอะไรต่างๆ ผู้ป่วยสีแดงเนี่ยคือฉุกเฉินวิกฤตนะครับ ซึ่ง ถ้าทิ้งไว้ เช่นเกิดรถชนมีเลือดออกมาก ถ้าทิ้งไว้นี่อาจจะเสียชีวิต หรือแค่โรคหัวใจขาดเลือดหรือเลือดออกในสมอง แต่เขาก็จะมีกฎเกณฑ์นะครับ เช่นมีภาวะเลือดออกมาก มีการหายใจที่อาจจะเป็นอันตราย มีสัญญาณชีพที่ไม่คงที่ มีภาวะสมองอะไรต่างๆนะครับ มีเรื่องที่เกี่ยวกับโรคหัวใจเลย เมื่อเป็นไปตาม criteria นี้ก็ไปรักษา ทุกโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ก็ต้องให้การรักษาไม่ จะเป็นรัฐหรือเอกชนก็ตาม คือว่าใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแรกเนี่ยเป็นช่วงที่สำคัญต้องให้การดูแลนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นการดูแลโดยสถานพยาบาลที่หน้างานฉุกเฉิน แต่พอหลัง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเนี่ย คนไข้ก็คาดการณ์ว่า น่าจะเริ่มมีอาการคงที่พร้อมที่จะส่งต่อกลับไปสู่ระบบได้นะครับ เช่นคนไข้เป็นระบบประกันสังคมของโรงพยาบาลอีกโรงพยาบาลหนึ่งก็ก็จะมีระบบส่งต่อกลับไปนะครับเพื่อจะให้ไปดูแลต่อเนื่องที่เครือข่ายที่ตัวเองเป็นเป็นผู้ประกันตนอยู่ถ้าเป็นของระบบหลักประกันก็จะย้ายกลับไปตามระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติในโควิดก็เหมือนกันนะครับ โควิดเนี่ยทางรัฐบาลได้พิจารณาดูแล้วว่าภาวะเนี่ย มันเป็นภาวะฉุกเฉินทางด้านสุขภาพเหมือนก็ได้ประกาศเรื่องของเรื่องภาวะโควิด สิบเก้า เนี่ยครับเป็นภาวะฉุกเฉิน แล้วทำให้เกิดกลไกการดำเนินการที่คล้ายๆ UCEP โควิดไปรักษาที่ไหนก็ได้ที่ตัวเองพบหรือว่าเป็นนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโรคเป็นแพร่กระจายตั้งแต่หนึ่งเมษายนหกสิบมาเนี่ย ก็สามารถช่วยผู้ป่วยไปได้ถึง เก้าหมื่น กว่ารายแล้วนะครับโดยเงินก็ประมาณถึง สองพัน กว่าล้านบาทแล้วก็ช่วยให้ผู้ป่วยไม่ต้องบาดเจ็บมากบางรายป้องกันการเสียชีวิตป้องกันการพิการเป็นโครงการที่ประชาชนมีความพึงพอใจอยู่อันดับต้นๆนะครับในส่วน UCEP โควิดเองผมคิดว่าตั้งแต่เราเริ่มโครงการมา ห้า มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ประกาศโรคนี้เป็นโรคฉุกเฉินเนี่ยครับ ตอนนี้ก็มีการใช้บริการไปนะครับคนที่ได้รับประโยชน์เนี่ยถึง หนึ่งแสนหกหมื่น กว่าคนที่เข้าไปรับบริการในโรงพยาบาลเอกชนโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรตอนหลังเนี่ยก็ได้เพิ่มไปถึงเรื่องของการฉีดวัคซีนด้วยนะครับนะครับก็ได้มามีส่วนร่วมนะครับในโครงการนี้ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมคิดว่านี่เป็นความสำเร็จว่าประชาชนได้รับการดูแลโดยจากสถานพยาบาลทุกแห่งในประเทศมาร่วมกัน
นับเป็นสิทธิประโยชน์ดีๆ ในกรณีที่เจ็บป่วยฉุกเฉินและวิกฤตจริงของคนไทย ที่สามารถใช้สิทธิ์ UCEP ได้ ดังนั้น หากเกิดอาการเจ็บป่วยวิกฤตฉุกเฉิน ให้รีบนำตัวผู้ป่วยไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด หรือโทร หนึ่งหกหกเก้า สายด่วนสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติได้เลยครับ เจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤต ฟรีทุกสิทธิ์ รักษาได้ทุกที่